วันนี้เราจะมาทดสอบโจรในเกม Grow a Garden ว่าดุสักแค่ไหน โดยมีเห็ดยักษ์มูลค่า 17,000 ล้าน และเมลอนยักษ์มูลค่า 13,000 ล้าน และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ โจรยังขโมยสิ่งอื่นไปอีกมากมายเลย รอดไหม
Test test ชูชิเรียกแก๊งข้าวปั้น ขณะนี้มีโจรชุกชุม กรุณาดูแลสวนของท่านให้เต็มที่ด้วย
สวัสดีค่ะ อยู่กับ SushiAoi นะคะ วันนี้ชูชิออยจะพาทุกคนมาส่องโจรในเกม Grow a Garden ค่ะว่าโจรในเกมนี้ดุหรือเปล่า โดยเหยื่อล่อของเรานะคะ จะเป็นต้นเห็ดยักษ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังเลยค่ะ แล้วก็จะมีเมลอนยักษ์ ที่อยู่ทางขวาของชูชิเลยนะคะ ซึ่งผลไม้ทั้งสองอย่างนี้รวมกันเป็นมูลค่ากว่า 30,000 ล้านกันเลยค่ะ มาดูกันว่าคุณโจรที่เราพบเจอจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาค่ะ เราเปลี่ยนมาอยู่เซิร์ฟเวอร์ทั่วไปกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง loading เลย มาดูกันว่าเซิร์ฟนี้เราจะรอดไหม จะใช้เวลานานแค่ไหนมาเริ่มจับเวลากันเลยนะคะ หาที่แอบแป๊บนึงนะ แอบตรงไหนดีเอ่ย ยังไม่มีใครวิ่งมาใช่ไหมวิเหมือนจะมีคนวิ่งมา เหมือนจะมีคนวิ่งมา วิ่งหน้าตั้งมาแล้วค่ะ รอดไหม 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 เมลอนเรา รอดหรือไม่ รอดหรือไม่ เขาไปบังเสาเห็ดนะคะ รอดไหม รอดไหม ตอนนี้มูลเมลอนยังไม่ได้หายไป เห็ดก็ยังไม่ได้หายอะ แต่คนที่หายไปคือเขานั่นเองค่ะ รอดจากคนแรกแล้วนะคะ หัวใจเต้นตุบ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 เลยเมื่อกี้นึกว่าจะแบบผ่านไม่ไปไม่กี่วินาทีจะโดนขโมยเลย มาเรามาลุ้นกันต่อว่า เราจะอยู่รอด ตลอดไปถึงกี่นาทีนะคะ เริ่มรอ นี่มุมนี้จะเป็นมุมที่ดีมากๆอาจจะไม่ดีแล้ว นี่มุมยืนมุมนี้จะเป็นมุมยืนที่เราเอาไว้ แอบมองขโมยที่จะมาขโมยผลไม้จากบ้านเรานั่นเองค่ะ ทุกคน มีวี่แววจะมาขโมยไหมเอ่ย ตอนนี้เราก็ได้ทำการรอคุณโจรมาเกือบ2นาทีแล้วนะทุกคนไม่ได้มีคุณโจรเกิดขึ้นฉะนั้นเดี๋ยวเราไปย้ายเซิร์ฟเวอร์กันค่ะเดี๋ยวไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่มีคุณโจรดูหน้าตาออกโจรโจรกัน มาค่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าหาเซิร์ฟเวอร์กันเราจะเข้าไปเซิร์ฟเวอร์ไหนกันดี ขอแบบหน้าแบบโจรๆ แต่งตัวหน่อยละกันเอ้ยคนนี้เลยทุกคนคนนี้เลยหน้าเหมือนโจรมากแต่แบบ11คิวเลยนะคะ11คิวนี่คือนานมากๆเลยอย่าตัดไปตอนเข้าเซิร์ฟได้เลยแล้วกันนะไปเจอกันตรงนู้นเลยค่ะ อ่ะตอนนี้ขึ้น Join to Server แล้วนะคะเฮ้ยเราโหลดเข้ามาแล้วค่ะทุกคนมีเสียงเดินด้วยเดินกันใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่านะคลิกไม่ได้ ฮึบ มาแล้วเรามาอยู่หน้านี้กันแล้วเราไปหาที่แอบรีบไปหาที่แอบรีบไปหาแต่มีคนมายืนรออยู่สวนเราแล้วค่ะ มีคุณหมวกหมึกกำลังพิมพ์เลยนะคะเอื้อ ตก พิมพ์อะไรโย่ โย่อะไรคะเฮ้ย
K. Stole SushiAoi.
เดี๋ยว เราได้เห็นชื่อของบุคคลที่ขโมยเมลอนยักษ์ของเราไปกันแล้วนะคะตอนนี้เห็ดยักษ์ยังเหลืออยู่และ เอายังอยู่ไหมรอดไหม รอดไหมเอ๊ะ
RRRRRRTTTT 1234 stole SushiAoi.
และเห็ดยักษ์เราก็โดนขโมยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยคุณ อะไรที่นายขโมยเห็ดเราไปใช่ไหม
เห็ดที่ว่าใช่เห็ดนี้ไหม
นั่น ชายคนนี้มีชื่อว่าจอมโจรเห็ดงงในดงเหงาตำนานของเขาณฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งมีเห็ดเติบโตขึ้นจำนวนมากในความเงียบไม่มีใครคุยกับมันไม่มีใครกดไลค์ให้มันในโซเชียลจนวันหนึ่งเขาเดินผ่านมาชายผู้ไม่แน่ใจว่าเขาคือใครบางวันเขาชื่อต้นข้าว บางวันเขาชื่อผู้พันมอสซา เขามองเห็ด แล้วเห็ดก็ไม่พูดแต่เขารู้สึกว่าเห็ดก็เหงาเหมือนกับเขา
ตรงนี้แม่งเงียบชิบเป่งเดี๋ยวกูพาไปปาร์ตี้เอง
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของภารกิจขโมยเห็ดอย่างงุนงงแต่ตั้งใจ คำพูดติดปาก
ขโมยเห็ดเหรอเปล่า เห็ดมันเดินตามกูมาเอง
เขาเอาเห็ดไปไหนนะหรอ เขาสร้างดิสโก้เห็ดใต้โพรงไม้บ้านร้าง ทุกคืนเปิดเพลงแนว EDM Mushroom เห็ดเต้นดุ คนเต้นงง มีไฟ LED กระพริบ และเห็ดที่หายไปได้เขียนจดหมายถึงชูชิออยว่าขอบคุณที่ปลุกฉัน แม้จะไม่เคยคุยกับฉันเลย ชูชิออยได้กลายเป็นคนที่ผิด เพราะไม่คุยกับเห็ดจนเห็ดต้องโดนขโมย นั่น นายยังกล้าดึงมันมาโชว์เราอีกเหรอ โย่ เฮ้
ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น
เฮ้เฮ้ เห็นเงาตรงนั้นไหมทุกคน
จงมองไม่
มีคนวิ่งไปหลังสวนเราอีกหนึ่งคนนะ เขาจะวิ่งไปทำอะไร เขาจะวิ่งไปทำอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วนะคะ ไม่น่ามีอะไรให้เขาขโมยได้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่อลังการอลังการอลังการของเราก็มีแค่เห็ดยักษ์หรือว่าเอ๊ะ
Femto stole from SushiAoi.
เฮ้ เฮ้ แบมบู นายยังขโมยอย่างนั้นเหรอ
Lego Boy 456 stole from SushiAoi.
ฮะ ใครอีกอะ ฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เดี๋ยวโจรทั้งเซิร์ฟเลยค่ะ โจรทั้งเซิร์ฟเวอร์เลย เซิร์ฟเวอร์นี้ ทุกคน นี่คุณคนแรกที่ขโมยเมลอนยักษ์ของเราไป จอมโจรย่องหยิบยิ้มยามแรม คำพูดติดปากของเขา ข้าไม่ได้ขโมยเมลอน ข้าแค่พยายามพามันไปยิ้มในที่ที่เข้าใจมัน เขาเอาเมลอนไปทำอะไรนะหรอ เขาสร้างเรือนเมลอนพระจันทร์กลางทุ่งร้าง ไม่มีหลังคากระจกสะท้อนดาว เปิดเพลงเลไฟเบาๆ วางเมลอนทุกลูกลงบนหมอน รอให้สุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ คุณ หัวหมึก คุณขโมยไผ่ไปใช่ไหม ฉันเห็นเงาของคุณนะ
Lego Boy 456 stole from SushiAoi.
ฮะ
ชูชิเรียกคนดู ช่วยชูชิด้วย ตอนนี้ผักของชูชิกำลังจะหมดสวน
จอมโจรไม้ยาวแห่งตะวันออก ชื่อเหมือนจะร้ายกาจแต่ความจริงแล้ว เขาเพียงขโมยแบมบูไปทำตะเกียบ เขาเป็นชายลึกลับจากดินแดนอันไกลโพ้น ป่าหลังร้านหมูกระทะ เขาสาบานกับตัวเองว่า
อาสกินบะหมี่เดินมาตั้งแย่งตะเกียบไข่
เขาจึงเริ่มขโมยไม้ไผ่ทีละป้อง ทีละแปลง ทีละสวน เพื่อทำตะเกียบส่วนตัวมากกว่า 4,000 คู่ และเขาไม่เคยใช้ซ้ำ
จอมโจรดูดเมลอน เขาไม่เรียเร็วมากเขาเพียงแค่ชอบกลิ่นของเมลอนชอบดูดเมลอน
คลิปสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะถ้าไม่จบเพียงเท่านี้ชูชิออยก็น่าจะโดนขโมยไปหมดสวนแน่เลยค่ะ ทุกคนชอบคลิปแนวนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ชูชิออยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย แก๊งข้าวปั้น